ตามประสาแม่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะนั่งขับรถ EV ไปเที่ยวกันอีกแล้ว วันนี้เราจะไปที่ดูบัวคาเฟ่นะคะ จะพาลูกไปเที่ยวเล่นกับสัตว์ นะ ระยะทางประมาณเท่าไหร่คะ
50กว่าโล
ไป 50 โลกับอีก
ไป 50
50 โลก็ประมาณ100กว่าโลแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าการที่เราใช้รถ EV ไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย มันจะเหลือๆขนาดไหน จะต้องเป็นกังวลหรือเปล่าอะไรเงี้ย
สะดวกหรือเปล่า
เพราะหลายคนก็คิดว่ารถ EV มันขับได้แบบว่า
เป็นระยะใกล้ๆ
ใกล้มากๆอะไรอย่างเงี้ย
ในเมืองรถในเมืองอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ วิ่งในก็ประมาณ300โลแหละ ก็เที่ยวระยะ กรุงเทพและปริมณฑลอะไรประมาณเนี้ยก็สบาย
ต้องบอกก่อนว่า บ้านเราอยู่พระราม2ตอนนี้เรากำลังจะไปคาเฟ่ที่นครปฐมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวด้วย พากินพาเที่ยวด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับการใช้รถ EV เที่ยวเนาะ
ๆด้วยอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ ดูบัว
อ่านี่แล้ว
โอ้ยตอนนี้กำลังออกดอกเลย
มันกำลังออกดอก
เริ่มออกดอกแล้ว รอบที่แล้วเรามาจะเป็นเขียวๆอย่างเดียวเลยเนาะ
เฮ้ย
ไม่มี อุ้ยมีนุ่นสีขาว ใกล้ๆนุ่นสีขาว ก็มีคนพอประมาณแต่ถือว่าน้อยกว่าทุกครั้งเนาะ
อืม
ทุกทีรถจะจอดยาวแบบเต็มไปหมดเลย
ต้องรอช่วงบ่าย
อุ้ยออกดอกสวยมาก
จับมือป้าแล้วมาดูดักแล้ว
ป๊าป๊าจะไปซื้อกาแฟกินแล้ว
มา
โอ้โหดู
ไปดูดักดักกันไป
เป็ดไปกันเป็นฝูงเลย
โอ้โหเวลาเห็นเป็ดไหม
น่ารักมาก
นี่อยู่นี่ก็มีนะ
ไปกันเป็นฝูงเลย เนี่ยค่ะ กำลังจะเดินไปซื้อกาแฟอินทนิลกินนะคะ เป็นเป็ดที่ขาวมาก
ฮะ เข้ามา เวลาเห็นโลกกินอันนี้
ไป กำละ20 บาท
นะปะ
ไปเลย นี่มีทั้ง ควายธรรมดาและควายเผือก โอ้ดูดิ พอเราเดินเข้ามาปุ๊บเขาลุกเลยอ่ะ
ละ หาบัฟฟาโลแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ตาบ้องแบวมาก
เดินมาใกล้ๆมา
โอ้
นี่ไง
มีตัวนี้ ตัวนี้อีกหนึ่ง ลองดู หนูยื่นให้เขาสิ
ใกล้ๆ เดินมาใกล้
เอา ทุกทีไม่กลัวนี่
นี่ไง
ดูน้อง น้องตาใสบ้องแบวมากเลยอะน่ารักจังเลย
เนี่ย ไกลๆไกลๆนี่ ถือนี่ไม่เอา
เป็นไรอ่ะ ทำไมหนูกลัว รอบนี้หนูกลัวเหรอ
กาแฟเรากินอะไร
ปลาเข้าไปแล้ว ดูเขายืนมองกันดิ ยืนมองเมื่อไหร่จะให้ฉัน ดูหน้าดิ
เป็นไร ยืนมอง
เออ ยืนหันมามองดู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  ทำอะไรอะมองอะไรกันอะ ให้ความหวัง เรากำลังจะไปหาโซนกระต่ายกัน ร่มรื่นมาก
อันนั้นมีโซน นี่อะไรเวลานี่อะไร
บ้าปี
ห้ามปีนอ่ะไป
ลาบี
ต้องมาเยี่ยมฆ่าเชื้อก่อน
อ้าว
อะไร อาหารหมด
กินหมดแล้วอ่ะ
อาหารหมด นอนกันตัวยาวใช่ <laughs> ไม่มีอาหารนะลูก แครอทหมด
โยนทำไมลูกหนูก็ยื่นให้เขาสิครับ
เขากินแครอท
เขากินแครอทต้องเก็บตามพื้นเอาเนาะ
มาม่าอันนี้หนอน
เออ
โยน
เอาให้เขาโยนใกล้ๆเขา
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้โอ้
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
กินมือด้วยอ่ะ
เหมือนแมวเลย ตัวใหญ่เท่าแมวเท่าหมาเลยอ่ะ
โอ้โหดูมือสิดำไปเลย
อันไหน
อ่ะให้เขาสิ เอ้ย <laughs>
กินนะอ๋อ
เอ้ย อ๋อแล้วให้เขาสักไก่เลย
มีหักด้วย
น้อง
เวลาดู เฮ้ย
น้อง เฮ้ยทำไมคนนี้มา เฮ้ย มันจะขวิดปะเนี่ย จะขวิดปะเนี่ย เฮ้ย เสียวว่ะเสียวว่ะเสียว เฮ้ย โอ้ อันนี้
โอ้ยไปไม่ไหว
เอาขวิดกันทำไมอ่ะ
อ่ะเวลานี่อ่ะ เวลาถือนี่ถือนี่
เออ
นี่ไง
ใจเย็นๆใจเย็นๆมาใกล้ไป มาใกล้ไป
นี่ไง
ใกล้ไป เอ้ย จับเหรอ จับเหรอ
อ่ะมาจับไว้มาจับกันไง
เดี๋ยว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 
มาจับกัน นี่ดูดู
นี่มันคือใบอะไรนะเอาหนู
ต้นกระถินเอาดู
โอ้ย ตัวน้อย ตัวน้อยตัวนี้เอาเลือกอะไรของหนูเนี่ย
เวลาดู นู่นนู่น
เขาเลือกอะไรอ่ะ
ต้นกระ
เวลา
ไม่เอาเวลาไม่ตี
ไม่เอาลูก เอานิ่งทำไม
ดูสิ เวลาดูสิ
พวงเลย มาเป็นพวงเลย
ให้ตัวนี้หน่อย
ดุม
โอ้โห
โอ้ยดึงไปแล้ว โอ้ยดึงไปแล้วชักเยอะชักเยอะ เอาหนูเอาหนูเอาหนู ว้าย
ให้เวลาจับหน่อยให้เวลาจับหน่อย
ว้าย มัน
มาให้เวลาจับหน่อย
ดึงโอ้ยว้าย โอ้โหอ้วนมากเลยอ่ะ ปล่อยมาเดินเพ่นพ่านอย่างนี้ก็ได้ด้วย ตัวเบอเริ่มเลย โหสบายใจมากดู เขาไม่กินหรอกใบไม้ ดู ขนฟู นี่ เต็มเลยข้างในเอาลองดูสิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เวลายื่นให้เขายื่นให้เขาไหมยื่นให้เขาไหม ยื่นให้เขากินสิไม่เอายื่นอย่างงี้ยื่นทั้งถ้วยไงตะเกีย ยื่นแบบเนี้ยยื่นแบบเนี้ย เร็วๆ โอ้โหต้องมองขนาดนี้เชียว
จังเลยโอ้โห
เออเก่งมากเวลาอย่างนี้แหละเนี่ย
ป๊าป๊านี่เหรอ
ไปด้วย โอ้เวก็ดีไม่กลัว
โอ้ยโอ้ย กินนะ ทีควายทำไมกลัว ไม่เอาหนูไม่ป้อนนะเดี๋ยวเขาจิกนะลูกต้องให้ทั้งถ้วยเลย
ร้านอาหารข้างหน้าเพิ่งปิดเหรอครับ
คะ
แล้วนะ ให้เวลาถือเวลาถือเวลาถือน้ำส้มอ่ะ
อ๋อ
หันอีกข้างที่ดูบัวออกจะได้สวยๆอีกแถบหนึ่ง
<laughs>
โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะ
เป็นรอยแมสเลย
เก่ง
โอ้โหอ่ะลองชิมชิมชิมมาชิม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมลูก หวานหวานไหม กระหายกระหาย โอ้โหชิลมาก คือเขาชิลมากเลยโอ้โห
คือ
ดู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 
ต้องชิดข้างกันนะ
<laughs> เราเข้ามาโซนกระต่ายอีกรอบหนึ่งหลังจากที่แครอท มาแล
นี่ไง
้ ว โอ้โหเหมือนรู้เลยอะ
นี่ปลาให้อย่างนี้นี่ดูดู
เหมือนเขารู้เลย
โอ้
เดี๋ยวให้เขากินให้เสร็จก่อนสิลูก
เรากันเราเวลาไม่โยน เวลาถามตัวนั้นกินไหม
ตอนนั้นดีไหม
ปล่อยด้วยนะโอเค
โอ้โห
ตัวนู้นตัวนู้นด้วยตัวนู้น
คนนี้หน้าตาดูยุ่งเหยิงมากเลยทีนี้
มาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้ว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 โอ้
เอ๊ะนี่เหมือนหนูแฮมสเตอร์เลยฮะ
ตัวใหญ่มาก
นี่จะตายดิเอ้า ไม่หนู
อ๋อแล้วหนูโยนทำไมให้กับมือ
เอาซื้อไหม อ๋อเอาซื้อ
เรากำลังจะเดินไปโซนที่เป็นกวางแล้วนะคะ กวางก็จะถูกแยกออกไป ริมริมน้ำอย่างนี้ จะไม่ได้เดินออกมา มีแครอทอีกอ่ะ
ไป
โอ้โห
อ๋อไม่กล้าให้ฮะ
เอา นี่
ลงมา
มาการองหลักรสชิ้นละ 20 บาทเท่านั้น
อันนี้แล้วครับมา นี่
นี่เขาอยากจะกินมาการอง
เวลาจะกินสีไหน
10 ชิ้นเลย
อยากกินสีอะไรครับ
มาทีไรก็ต้องสั่งอ่ะ โอเคป่ะ เดี๋ยวไปกินบนรถดีกว่า เราจอดกลางแดดอีกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีไอซ์มาร์ทอีกแล้ว โอ้ย ก็จะร้อนเหมือนเดิม เบาะร้อนมาก โอ้โห ขึ้นรถมาก็จัดมากระลองเลยไหนบอกเอาพิงค์ไงลูก ไม่เอาเนี่ย บ๊ายบายเราไปออกจากดูบัวละ ที่ต่อไปเราจะไปไหนกัน กินข้าว
อยากไปตลาดมาล่ะ
โอ้ตลาดมันร้อนอะดิ
อืม
ไปกินข้าวแล้วนั่งกินข้าวเล่นๆนี่
เดี๋ยว
ด้านบนเห็นเลยนี่คือพระอาทิตย์ <laughs> แต่ว่าแป๊บเดียวเนาะรถก็ไม่ได้ร้อนมากเลย แป๊บเดียวเอง ตอนนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ ห้อยจริงๆ อาหารมาแล้วค่ะ ร้อน เมื่อกี้เราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ ตรงนี้คือที่ไหนนะ
โอเค
นครชัยศรี นี่ร้านนี้คนเยอะมากๆ คนเต็มร้านเลย แต่ว่าอร่อย อร่อยไหม สลับกันลงไปกิน เพราะว่าลูกหลับ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่ PEA นครชัยศรีนะคะ
นี่เนี่ย
กำลังจะมาทดลองชาร์จ แต่จริงๆอะแบตเรายังเหลือ 72 แหละ
มีคนชาร์จเยอะ
แต่ว่าตอนนี้มีคนชาร์จอยู่
<laughs>
ก็ เอาไงดี จะชาร์จหรือไม่ชาร์จ
เอามาคันนี้อีกคันหนึ่งก็มา
แฝด3เลย แฝด3
คิดว่า
อันนี้นะคะ PEA นครชัยศรี ก็มาชาร์จกันได้ ชาร์จได้ มี2หัวให้ชาร์จนะคะ ก็ภารกิจวันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้เสร็จสิ้นนะ จากเมื่อกี้ที่เราไป PEA ตรงนครชัยศรีนะคะ เราก็มุ่งหน้ามาที่ บ้านญาติแถวแถวสาย2นะคะ พุทธมณฑลสาย2 ก็เดี๋ยวพอเสร็จจากบ้านญาติเดี๋ยวเราค่อยกลับไปบ้านนะคะ ที่พระราม2 ก็กลายเป็นว่าวันนี้เราแวะเยอะนะ แวะหลายที่เราก็ไปไกลด้วยนะ เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าถ้าถึงบ้านแล้วอ่ะ จะเหลือแบตอีกกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ กลับมาเล่นที่นี่ต่อ เล่นทั้งวันเลยอ่ะ อ๋อ ลืมถ่ายรูปตอนหลับเลยอ่ะ ว่าเขาหลับในรถ
หาก็เอาเรียกโกกินข้าวด้วยโกกินข้าวครับ
ข้าว อ่ะ กินข้าว
เวลาเรียกโกกินข้าวด้วย
อันนี้ก็เป็นเช้าวันถัดมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนะเรากลับบ้านค่อนข้างดึก เราก็เลยไม่ได้มาปิดคลิปนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเราไปมาหลายที่มากๆเลยนะคะ ไปทั้งที่ ดูบัวคาเฟ่ ไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ห้อยขา แล้วก็แวะ จริงๆอ่ะเราแวะมากกว่าในคลิปอีกนะ ก็จะแวะไปปั๊ม แวะไปซื้อข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็แวะไปหลายที่ แล้วก็ไปบ้านญาติอีกนะคะ แล้วก็ถึงจะกลับบ้านนะคะ แบตเราเนี่ย ตอนถึงบ้านแล้วยังเหลืออีก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือแบบเหลืออีกครึ่งหนึ่งเลย เราสามารถไปกลับอย่างเงี้ย ไปทำอย่างเงี้ยได้อีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ก็คนที่เคยบอกว่าแบบเหมือนรถไฟฟ้าเนี่ยไปไหนไม่ได้หรอก ไปไหนไม่ได้ไกลหรอก จริงๆถ้ามาดูคลิปนี้อาจจะทำให้เปลี่ยนความคิดได้นะคะ ก็มีหลายคนเหมือนกันที่ เข้ามาทักแบบว่า โหรถไฟฟ้ามันจะไปไหนอะไรได้เยอะอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆเนี่ยมันไปได้แบบเป็น 300 โลเลยนะ ถ้าวันหนึ่งเราใช้ไม่ได้ถึง 300 โลอ่ะ จริงๆรถไฟฟ้ามันเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้เราก็มาทำให้ดูแล้ว แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็อยากจะมาทำแบบนี้ให้ดูอีกว่าการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมันพาเราไปได้มากกว่าที่หลายๆคนคิดนะคะ แล้วก็ จากที่เรื่องสถานีชาร์จเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าบางคนนะกลัวว่าเดี๋ยวใช้รถไฟฟ้าเราจะเสียเวลาในการไปชาร์จไฟ ก็อย่างที่บอกไปถ้าเราใช้วันหนึ่งอ่ะไม่ได้เกิน 300 โล เราไม่ได้จำเป็นจะต้องแวะเลยนะคะ เกี่ยวกับพวกสถานีชาร์จ คือเราใช้รถมาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ซึ่งมันโอเคมันอาจจะเป็นระยะเวลาที่น้อยอยู่ ก็คือแค่เดือนเดียว แต่เดือนนึงเนี่ยเราออกต่างจังหวัดก็หลายทริปอยู่นะ เราก็คือแต่อาจจะไม่ได้ไปไกลขนาดนั้น ก็คือไปแบบใกล้ๆอะไรเงี้ย เราเคยไปชาร์จแค่ทริปเดียวก็คือทริปที่ไปราชบุรี นอกนั้นไปก็เนี่ยตามกรุงเทพปริมณฑลหรือเข้าเมืองหรือนั่นหรือนี่อะไรเงี้ย เราก็ไปชาร์จแค่ทริปนั้นทริปเดียว ทริปอื่นเราก็ยังไม่เคยชาร์จ แต่ว่าทริปหน้าเนี่ยเราอยากจะไปลองชาร์จเหมือนกัน เพราะว่าเราอยากแบบเหมือนทำความรู้จักกับสถานีชาร์จไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย หลายๆเขาเรียกว่าหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์อะไรแบบเนี้ยเนาะ ใหม่
ลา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 
<laughs> มาทุกคลิป ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาท
ไปลาลาดีกว่า
ำไปโลตัสดีกว่า <laughs> ใช่ ก็เดี๋ยวคลิป
ไปลาลาดีกว่า
ว่า ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามาดูกันว่าเราจะไปไหนกันอีกนะ
ไป ลาลาดีกว่า
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
จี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 ลาลา
ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ
ก่อนใส่ซื้อกล้วยเอ็นอะไร
แอนอะไร <laughs> รู้ได้ไงอะ รู้ได้ไงอะ ช่วยกดไลค์ให้น้องเขาด้วยนะ <laughs> บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายให้พี่ครับ
บ๊ายบายพี่เขา
บ๊ายบา ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ